เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดให้มีการปฐมนิเทศนักศึกษา และเปิดโรงเรียนการเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดกาญจนบุรี ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลลาดย่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายชูชาติเสือสาร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดย่า กล่าวให้การต้อนรับ
ท่าน พิธิพัฒน์
ในลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านนายกชูชาติเสือศาสตร์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดย่านะคะได้กล่าวต้อนรับคณะกรรมการศูนย์พัฒนาการเมืองนะคะ
กับรองประธานศูนย์พัฒนา เมืองสิบเก้า ท่านวิจิตรอินดีวี และก็ท่าน ท่านนายกเทศบาลลาดย่าท่านรองนายก ท่าน แขกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับท่านสมาชิก
และกล่าวทักทายผู้เข้าร่วมปฐมนิเทศโดย นายพัฒธิพงษ์เหลืองทอง
แต่ว่าของเรานะการการเรียน
รองประธานศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดกาญจนบุรี
การเรียนของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ใช่เป็นการเรียนแบบเหมือนนักเรียนนะฮะ แต่เราเป็นการคล้ายๆเรียนแบบอบรม คือระหว่างเรียนเนี่ยจะมีอาจารย์มามามาถ่ายทอดความรู้ให้ฮะแต่เป็นการคุยกันแลกเปลี่ยนกันคือเหมือนซักถามกันได้
กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์โดย นายสถาปนาธรรมโมรา ปลัดเทศบาลตำบลลาดย่า
ลาดหญ้าบ้านเรา ต้องช่วยกันคิด ช่วยกันทำนะครับ แล้วก็หวังว่ากิจกรรมโรงเรียนพลเมืองตำบลลาดหญ้าเนี่ยก็เป็น กิจกรรมที่หนุนเสริมให้กับทุกๆท่านกิจกรรมเล็กๆหนึ่งนะครับ
โดยมีนายพิพัฒน์แก้วจิตคงทอง
วันนี้
ประธานศูนย์พัฒนาการเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีในการเปิดในครั้งนี้
เราเป็นคนลาดย่านะคะและลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะ ท่านพิพัฒน์แก้วจิตคงทองนะคะประธานศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้านะคะได้มา พูดถึงวัตถุประสงค์นะคะว่าโรงเรียนนะคะพลเมืองของเราเนี่ยที่เราเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้มีอะไรบ้างนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาตยืนนะครับ ก็เรียนนะครับท่านนายก อบตนะครับลาดย่าท่านนายกเทศบาลลาดย่าท่านปลัดท่านรองนายกนะครับ
ทั้งนี้ก็ได้มีผู้เข้าร่วมปฐมนิเทศจากภาคส่วนต่างๆประมาณเจ็ดสิบคน
นักศึกษา ที่เข้าร่วม อบรม นะครับหลักสูตรหลักสูตรนักเรียนพลเมืองทุกท่านครับ ผมพิพัฒน์แก้วจิตคงทองครับเป็นประธานศูนย์พัฒนาการเมืองภาคเมืองสถาบันพระปกเกล้า
พร้อมกันนี้ก็ได้มีผู้ให้การอบรมในส่วนงาน และผู้ให้การอบรมรับเชิญมาให้การอบรมแนะนำค่านิยมขั้นพื้นฐานความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย ให้แก่ผู้เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้
นักศึกษา ถือว่าพวกเราเป็นนักศึกษานะครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สำหรับการจัดให้มีการเปิดโรงเรียนพลเมืองของศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้ก็เพื่อนำไปเผยแพร่ในหน่วยงานหรือชุมชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนปลูกฝังค่านิยมขั้นพื้นฐานที่ถูกต้องในความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยเป็นกลางต่อไป